สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม ก็ในช่วงเวลานี้ก็ใกล้จะบ่ายสองโมงแล้ว นะครับ ฝนฟ้าครึ้ม ไปทุกแผ่นทั่วแผ่นฟ้านั่นเอง คิดว่าเย็นๆนี้ฝนราชการอาจจะตกลงมา อาจจะเดินทางกลับ เขตสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยจะไม่สะดวกสักนิดหนึ่งหลังจากเลิกงานแล้วนั่นเอง ก็ ช่วงฤดูฝนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความห่วงใยแล้วครับผม อย่าลืมว่า จะเดินทางไปณที่แห่งใดก็ดี ยืดอกพกร่มไปด้วยนะครับผม สำหรับในช่วงนี้ก็จะขอ นำเรียนนำพาท่านมาชมวัตถุมงคลของดีของวิเศษของท่านเจ้าประคุณ หลวงพ่อหลวงปู่ที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมานะครับผม สำหรับวัตถุมงคล ของหลวงพ่อหลวงปู่ ที่ เป็นพระเถรานุเถระ ที่น่ากราบน่าไหว้ อีกองค์ท่านหนึ่ง นะครับผม แล้วก็วัตถุมงคลของท่านนั้น มีประสบการณ์แล้วก็เป็นที่แสวงหาของ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่งในห้วงชีวิตที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้นนะครับผม สำหรับหลวงพ่อหลวงปู่ที่ทุกท่านกำลังได้ ทัศนาภาพ ขององค์ท่าน เพื่อเป็นสิริมงคล แก่สายตาสายใจอยู่ในขณะนี้ ก็คือภาพท่านเจ้าคุณ หลวงปู่เร่ง วัดดงแขวน จังหวัดอุทัยธานีนู่นแหละครับผม ซึ่งท่านเจ้าคุณหลวงปู่เร่งนี้ ก็เรียกว่า ท่านเป็น หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ สายท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเคลือบเรียกว่าเป็นองค์สุดท้ายเป็นทายาท พุทธคมองค์สุดท้ายของหลวงพ่อเคลือบก็ว่าได้นะครับผม ท่านพระอธิการเร่ง ฐานธรรมโมหรือ หลวงปู่เร่ง วัดดงแขวนเมืองอุทัยธานีนี้ นามเดิมของท่านนี้เป็นชื่อไทยดั้งเดิมว่าเร่งนั่นเอง นามสกุลสุวรรณพยัคฆ์นะครับผม ท่านถือกำเนิดเกิดกายในวันพุธวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม ปีพศ สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบ โยมพ่อของท่านนั้นชื่อกำไร โยมแม่นั้นชื่อกรี สุวรรณพยัคฆ์ท่านมีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกันถึง สิบเอ็ด ท่านด้วยกัน ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งนี้เรียกว่าเป็นบุตรชายคนโต นั่นเอง เพราะฉะนั้นภาระต่างๆก็ค่อนข้างจะหนัก สำหรับ ลูกชายคนโตนี่แหละครับผม ก็เรียกว่า ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็เลี้ยงดูน้องๆนั่นเอง ในช่วงเยาว์วัยของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งนั้นท่านได้เรียนจบ การศึกษาภาคบังคับในสมัยนั้นก็คือจบป สี่ ที่วัดบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน นะครับผม ก็คือวัดดง แขวนนี่เอง นะครับแล้วก็ได้ออกมาช่วยเหลือครอบครัวนี่แหละครับผม เอ่อเพราะว่ามีน้องแยะจนกระทั่งอายุท่านได้ยี่สิบปีจึงได้อุปสมบท นะครับผม ท่าน เมื่ออุปสมบทพอสมควรแล้วก็ได้ลาสิกขามาใช้ชีวิตเหมือนฆราวาสทั่วๆไป นะครับผมแต่ว่าจิตใจของท่านนั้น ก็ยังไม่ได้ห่างจากวัด ยังได้ไป ปฏิบัติรับใช้ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเคลือบนี่แหละครับ ซึ่งสมัยยุคนั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเคลือบนี้ ท่านเป็นพระหลวงพ่อหลวงปู่เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เป็นที่หลั่งไหลกราบไหว้สักการะบูชาของศรัทธาญาติโยมเป็นอย่างมากนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเคลือบนี้ได้มาพักที่วัดดงแขวนอยู่เป็นประจำในห่วงบั้นปลายชีวิตของท่านนะครับผมก็เรียกว่า ปลายชีวิตนั้นหลวงพ่อเคลือบ มาอยู่ที่วัดดงแขวนแห่งนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหนุ่มเร่งนี้ ก็ถือว่าเป็นหลานชายของ หลวงพ่อเคลือบนั่นเอง คอยดูแลปฏิบัติรับใช้ แล้วก็ ในเวลาอันสำคัญเช่นนี้ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเคลือบ ก็ได้ถ่ายทอดพุทธคมต่างๆให้กับ หนุ่มเร่งนั่นเอง เมื่อการเวลาผ่านมา ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งนี้ท่านเห็นว่าชีวิตฆราวาส ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ได้เที่ยงแท้แน่นอนไม่จีรังยั่งยืน ดังนั้นท่านจึง บวช เป็นพระอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งที่พัทธสีมาวัดดงแขวนนี่แหละครับผม ซึ่งการเวลาต่อมานั้นท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดดงแขวนนี่เอง นะครับผม จริยวัตรของท่านเจ้าคุณหลวงปู่เคลือบนะขออภัยครับหลวงปู่เร่งนั้นท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงมากนะครับผม แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดพุทธคมไสยเวทต่างๆจาก พระอาจารย์ของท่านก็คือหลวงพ่อเคลือบนั้นเรียกว่าแทบจะหมดไส้หมดพุงกันเลย นะครับเพื่อจะได้สงเคราะห์ญาติโยม ที่มาขอความเมตตาขอความช่วยเหลือ นะครับผม สำหรับ พุทธคมไสยเวทอันสำคัญยิ่งของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเคลือบพระอาจารย์ของท่านนั้น ท่านได้รับการถ่ายทอดการทำตะกรุด นะครับ ตะกรุดมาสร้างเป็น ตะกรุดหม้อผีอันโด่งดังหรือลั่นนั่นเอง สำหรับตะกรุดหม้อผีนี้ เรียกว่า จะหาผู้ที่เรียนวิชานี้ยาก นะครับผม ก็มีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งเนี่ยแหละครับท่านได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อเคลือบมาทั้งหมดนั่นเอง สำหรับตะกรุดหม้อผีนี้ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งนั้นทำขึ้นมาจากหม้ออลูมิเนียม ที่ใช้ใส่ถ่านไฟ สำหรับเดินนำหน้าศพ เพื่อไปเผายังป่าช้าในสมัยโบราณสมัยก่อนนั่นแหละครับผม จึงถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์เรียกว่าเป็นของแรงนั่นเอง ท่านได้พรี ได้พรีเอามาแล้วก็สะกดด้วยวิชาอาคม จากนั้นก็นำเอา หม้ออลูมิเนียมนี่แหละครับผม เอามา ตัดออกเป็นชิ้นๆตามขนาด ตามความต้องการนั่นเอง จากนั้นท่านก็ใช้ค้อน หรือใช้ไม้เนี่ยแหละครับ ทุบจนกระทั่ง ได้เป็นแผ่นตะกรุด ตามความประสงค์นั่นเองนะครับผม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วท่านจะหาฤกษ์ที่เหมาะสมตามตำราโบราณของครูบาอาจารย์ของท่าน ท่านจะลงจานตะกรุด ด้วยมือขององค์ท่านเอง ในในระหว่างที่จาน ตะกรุดนั้นท่านก็จะบริกรรม คาถากำกับไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว นะครับผม โดยคาถาที่ท่านใช้จานลงในตะกรุด นี้มีจำนวนมากถึง สิบสี่ หน้าสมุด แบบเรียนของเรานี่แหละครับอันนี้เปรียบเทียบกัน แต่ว่า ด้วยพลังจิตของของท่านหลวงปู่เร่งเลยครับท่านสามารถจานลงในแผ่นโลหะขนาดประมาณ ห้าคูณห้านิ้วเลยล่ะครับได้ทั้งหมดเลย คาถาที่ลงก็เรียกว่าครอบจักรวาลทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านคงกระพัน ด้านโชคลาภ ด้านแคล้วคลาดภัย ด้านการเงินการทองเมตตามหานิยม ล้วนจะมีประสบการณ์ ได้เล่าขานกันมามากมายนั่นเอง นะครับผม โดยเฉพาะในเรื่องคงกับคงกระพันนี้เรียกว่า อาวุธทั้งหลายแหล่นี้ไม่มีทางได้กินเลือด บางบางครั้งก็เสียงเล่าลือว่าแม้กระทั่งปืนยังแตกยิงไม่ออก จึงเป็นที่เสาะแสวงหานิยม ตะกรุด ตะกรุดหม้อผีของท่านหลวงปู่เร่งเป็นอย่างมากนั่นเอง นะครับผม สำหรับ การทำตะกรุด หม้อผีนี้ ท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่าในสมัยท่านหลวงพ่อเคลือบนั้น ยังมีชีวิตอยู่ท่านหวงวิชาของท่านมาก เคยมีผู้มาขอเรียนแต่พอเริ่มลงมือฝึกหัดจานตะกรุดเท่านั้น ดวงตาก็มืดมัวไปจนต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาอยู่ เป็นเวลานาน นะครับผมจึงจะกลับมามองหา มองเห็นดังเดิมนั่นเองดังนั้นวิชาการทำตะกรุดหม้อผีนี้จึงไม่มีผู้ใดกล้าสืบทอดสายวิชานี้ นะครับผม จนกระทั่งมาถึง ห่วงของท่านเจ้าคุณหลวงปู่เร่งนี่แหละครับผม ท่านสืบทอดวิชานี้มาได้ทั้งหมดนั่นเอง นะครับ แล้วก็หาผู้จะจะเรียนต่อนั่นยากแบบเดียวกับ ท่านพระอาจารย์นองนั่นแหละครับผมท่านพระอาจารย์นองนั้นท่านเก่งเรื่องตะกรุดนารายณ์แปลงรูป นะครับแล้วก็ไม่ได้มีผู้ใดสืบทอดมานั่นเอง นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งนี้ ท่านมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อีกครั้งหนึ่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผมที่วัดดงแขวนนี่แหละครับ จนกระทั่งได้เป็นเจ้าวาด แล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรของพี่น้องชาวดงแขวน และเมืองอุทัยธานีนะครับผมจนกระทั่ง เมื่อวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งนี้ ได้มรมรณภาพ ละสังขารลง สิริอายุได้ แปดสิบเก้า ปี ยี่สิบสาม พรรษา นะครับผม ก็เรียกว่าสร้างความโศกเศร้าเสียใจ ให้ บรรดาศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ นะครับผมเป็นอย่างมากนั่นเอง เหลือไว้แต่คุณงามความดีแล้วก็ สมบัติทิพย์คือวัตถุมงคลที่ท่านได้ มอบเอาไว้ให้กับลูกหลานศรัทธาญาติโยมตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวลอง ลงกล้องดูวัตถุมงคล เหรียญรูปเหมือนของท่านเจ้าคุณหลวงปู่เร่งเรียกว่าจะเป็นรุ่นทิ้งทวนก็ว่าได้ เดี๋ยวลงลงกล้องชมพร้อมๆกันนะครับ เหรียญรุ่นทิ้งทวนนี้ออกแบบได้สวยสดสวยสดงดงาม วิจิตรการนะครับผม เรียกว่าเป็น พุทธศิลป์ด้วยนั่นเอง นะครับ ท่านจะเห็นว่ามีลวดลาย อันนี้กระไหลทองนะครับผม รูปเป็นเหรียญรูปเสมา มะ อะ อุ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อุชุปฏิปันโนแล้วล่ะครับผม แก้วสามดวงนี่แหละครับ ของดีของวิเศษ ท่านจะลงลายไทย สวยสดงดงาม วิจิตรพิสดารนะครับผม เป็นศิลปะไทยโดยเฉพาะเลย เอกลักษณ์ไทยนี่แหละครับผม เอกลักษณ์ประจำชาติของบรรพบุรุษเราล่ะครับ แล้วก็เดิน ลวดลายสวยสดงดงาม ข้างในก็จะเดินขอบ เส้นคู่ ตรงกลางเส้นคู่นี้ก็จะมีเม็ดนี่แหละครับ เม็ดกลม สวยมาก เม็ดไม่ล้มเลย นะครับผม ตรงกลางจะเป็นรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่ง นั่งสมาธิ มองหน้าตรง นะครับผม ข้างล่างจะมีหมายเลขกำกับ หมายเลขของแต่ละเหรียญนี่แหละครับ เดี๋ยวลองลง วัดความกว้างของเหรียญนี้ดูนะครับ เหรียญนี้ออกปี สองห้าห้าเก้านี่แหละครับ เหรียญนี้ ความกว้าง ความกว้างของเหรียญก็ประมาณ สองเซนครึ่งนะครับผม จะ สองจุดหก ด้วยซ้ำ สองจุด หก สองจุดหก นะ ความสูงของเหรียญ สี่เซนติเมตรครับผม สูงโดยประมาณ สี่เซนนะครับ สี่เซนติเมตร ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ขนาดกำลังงามนั่นเอง กระไหลทองยังสวยกริบนะครับ เรียกว่าเป็นเหรียญรุ่นทิ้งทวนก็ว่าได้ มะอะอุ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละครับ ดูลวดลายไทยนะครับ มีเอกลักษณ์ไทย และการเดินเม็ดนี่นะครับ อยู่ใน เส้นสองเส้นนะครับ เม็ดนี่สวยมาก ละเอียดละออนะครับผม นี่คือพุทธศิลป์นั่นเอง ข้างล่างนี้เป็นพยัคฆา นี่แหละครับ อำนาจนะครับ จะตอกเลขกำกับเอาไว้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่แปด แปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม กระไหลทองยังคลิปอยู่เลย นี่ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ เรียกว่างามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง ศิลป์ก็คือความงาม ศาสตร์ก็คือความเข้มขลังนะครับผม พุทธเวทไสยเวท ลงอักขระต่างๆ องค์ท่านนั้นจะเห็นแววตาแววหน้าท่าน มีเมตตานะครับผม มีเมตตา หน้ากราบหน้าไหว้นั่นเอง เหมือนมีชีวิตจิตใจนะครับผม เส้นสายลายเส้นจีวงจีวรนี่ละเอียดยิบเลย แววตาก็ ทำได้เหมือนจริงนะครับ เส้นเกศาท่านละเอียดมาก ของแท้นี้จะคมชัดลึกอย่างที่กราบเรียน หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผม ก็กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านไปพบไปเจอไปเจอ วัตถุมงคลท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่ง ถ้าสวยๆบ้างกล่องเดิมบ้าง ราคาไม่แพงเวอร์และใช่เลยโปรดเก็บเอาไว้เถอะครับ ของดีของวิเศษเป็นสมบัติทิพย์ของท่านนะครับผมเป็นสิริมงคลแก่เรายิ่ง อันนี้คือการเจาะหัวเหรียญ นะครับผม เจาะหัวเหรียญปริ้นออกมาเลยเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนั่นเอง ดูแลเข้มขลังนะครับการลงอักขระลงยันต์ของท่าน ตรงกลางเป็นพระปิดตามหาราชนั่งขัดสมาธิเพชรนี่เอง ก็เรียกว่าเหรียญนี้ น้อมจิตอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์โชคลาภนั่นเอง นะครับ ดูแล้วเข้มขลัง รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น มหามงคลแปดเก้า ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่ารุ่นทิ้งทวนนั่นเอง มีเท่าไหร่ก็เรียกว่า ใส่กันหมดแม็กแล้วครับ หลวงปู่เร่ง ฐานธรรมโม วัด ดงแขวน ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมเลยนะครับเส้นยงเส้นยันนี้เป็นสันเป็นเหลี่ยมหมด อุทัยธานี นะครับผม อุทัยธานี เมืองอุทัยก็ทำให้รำลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำล่ะครับผม เมืองนี้ก็เป็นเมือง ที่มีหลวงพ่อหลวงปู่น่ากราบน่าไหว้ตั้งแต่อดีต จนยุคปัจจุบันนี้นั่นเอง นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจมีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม สำหรับ ท่านที่คิดว่าจะสร้างบารมี ทานทางน้ำจิตน้ำใจ คิดว่าจะมีเมตตาธรรมและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมี ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเคลือบ สาวรธรรมโมและท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เร่งฐานธรรมโม แห่งวัดดงแขวนเมืองอุทัยธานี หากแม้นว่าท่านทราบโดยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่บารมีอำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา อย่างไม่ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษขอให้ทุกท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ท่านใดที่ประกอบธุรกิจการค้าการขายสิ่งใด ก็ขอได้เมตตาดลจิตดลใจดลบันดาลให้มีประชุมชนพากันหลั่งไหลหลั่งไหลกันเข้ามาห้อมล้อม ช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลเจือจุนอย่าได้ขาดสายด้วยเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้น ไปในที่สุดด้วยเทอญ ขอให้สำเร็จผล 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 ด้วยอำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมี อิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเคลือบ สาวรธรรมโม และท่านเจ้าคุณหลวงปู่เร่งฐานธรรมโม วัดดงแขวน จังหวัดอุทัยธานีด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ